สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้ข้อแตกต่างระหว่างการสร้างรายได้ แบบ Active Income และ Passive Income กันนะครับก่อนอื่นนะครับมาทำความรู้จักเกี่ยวกับตัวผมกันก่อนนะครับ ผมชื่อ Sukree Parinyapariwat ชื่อเล่นชื่อเก้นะครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปี และผมได้ทำธุรกิจออนไลน์ Join Coin นะครับ และเป็นผู้ร่วมก่อตั้งและผู้นำทีม Elite เอส ซี ซี ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูข้อแตกต่างระหว่าง Active Income กันก่อนนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ Active Income นะครับ ก็คือเมื่อเพื่อนๆทำงานนะครับ เพื่อนๆก็จะมีรายได้ แต่เพื่อนๆหยุดทำงานเมื่อไหร่ รายได้ก็จะไม่เข้ามาหาเพื่อนๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การทำงานประจำนะครับ เป็นลูกจ้างกินเงินเดือนนั่นเองนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เป็นตัวอย่างที่ที่ผมทำอยู่นะครับ ก็คือปัจจุบันผมเป็นเจ้าของโรงงานกิจการโรงโรงงานรองเท้านะครับ และเมื่อไรถ้าผมหยุดกิจการของผมนะครับ รายได้ผมก็ไม่เข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายได้แบบ Active Income นะครับ เพราะฉะนั้นผมจำเป็นจะต้องทำงานอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะสร้างรายได้เข้ามานะครับ ถัดไปนะครับ เรามาดูว่า Passive Income นะครับ คืออะไรนะครับ Passive Income นะครับ เมื่อเพื่อนๆหยุดทำงานนะครับ รายได้ก็ยังเข้ามาหาเพื่อนๆอย่างต่อเนื่องนะครับ และ Passive Income นะครับ เพื่อนๆสามารถสร้างธุรกิจนะครับ ได้ภายในระยะเวลา สามถึงห้า ปีนะครับ เพื่อนๆสามารถเกษียณได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น การทำธุรกิจเครือข่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นธุรกิจที่เพื่อนๆสามารถสร้างรายได้แบบ Passive Income นะครับ หรือตัวอย่างถัดไปนะครับ ก็คือการให้เช่าที่ดินนะครับ ก็เพื่อนๆมันก็แค่ให้ผู้สนใจนะครับ มามาเช่าที่ดินเพื่อที่จะดำเนินกิจการของเขานะครับ ก็เพื่อนๆก็แต่ละเดือนเพื่อนๆก็มีรายได้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ถัดไปนะครับก็คือการเล่นหุ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือการเขียนหนังสือขายนะครับ เช่นของอาจารย์สมคิดระวางกูลนะครับ เขาจะมีหนังสืออยู่มากมายนะครับ เช่นหัวข้อที่ผมเคยอ่านนะครับ ก็คือรวยรวยโคตรสอนให้รวยนะครับ อันนี้ก็จะวางแผงนะครับ อยู่ในร้านเศษบุ๊กนะครับ ก็หนังสือเล่มนี้นะครับ ก็จะทำให้อาจารย์สมคิดระวางกูลนะครับ เขาไม่ต้องทำอะไรละ เพราะว่าเขามี passive income ที่จะขายหนังสือนั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับ ผมจะมาอธิบายของเรื่องกฎแห่งความสุขนะครับ กฎแห่งความสุขนะครับ เพื่อนๆจะเป็นจะต้องมีองค์ประกอบ อย่างแรกนะครับ ก็คือเงิน องค์ประกอบที่สองก็คือสุขภาพที่ดี องค์ประกอบที่สามก็คือเวลานะครับ ถ้าเพื่อนๆมี สามอย่างนี้นะครับ ครบพร้อมด้วยกันนะครับ ก็เท่ากับความสุขนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า Active Income นะครับ สามารถทำสามอย่างนี้ได้พร้อมกันหรือเปล่านะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ เป็นลูกจ้างกินเงินเดือนนะครับ เพื่อนๆก็ ไม่มีเวลาละ แต่จะมีมีเงินนะครับ แล้วก็ สุขภาพนี่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆอายุเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ครบถ้วนนะครับ ก็ความสุขมันก็อาจจะลดลงมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ความสุขของ Passive Income กันนะครับ สำหรับ Passive Income นะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้ครับ ก็คือเพื่อนๆสามารถหยุดทำงานนะครับ แต่มีรายได้เข้ามาต่อเนื่องนะครับ หกถึงเจ็ด หลักเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ รายได้แบบ Passive Income นะครับ มันครบวงจรนะครับ เพื่อนๆจะได้มาทั้งเงิน สุขภาพแล้วก็เวลานะครับ เพราะว่ารายได้เข้ามาแบบต่อเนื่องนะครับ โดยที่เพื่อนๆ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ อันนี้นะครับก็จะ ครบวงจรของความสุขนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากให้เพื่อนๆเลือกเอานะครับ ว่าเพื่อนๆอยากจะ มีความสุข แบบ Active Income หรือว่าอยากมีความสุขแบบ Passive Income นะครับ แต่ส่วนตัวของผมนะครับ ผมอยากมีความสุขแบบ Passive Income นะครับ เพราะว่า ผมสามารถเกษียณได้ภายในระยะเวลา สามถึงห้า ปีนั่นเองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ผมก็สามารถจะไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ได้นะครับ เช่นไปเที่ยวที่ญี่ปุ่น ไปเที่ยวที่ยุโรป ไปเที่ยวดูบอลโลกที่ประเทศบราซิลนะครับ เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆเลือกเอานะครับ ว่าอยากได้ความสุขแบบไหนนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นธุรกิจ Join and Coin นะครับ ที่ สามารถสร้างให้ผมมีรายได้ปัจจุบันนะครับ ห้า หลักต่อเดือนโดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าธุรกิจที่ผมทำเนี่ย เฮ้ย มัน มันทำได้จริงหรือเปล่า ไอ้คนที่พูดเนี่ยมันได้จริงหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปชมเว็บไซต์ เว็บไซต์ของผมนะครับ ได้โดยตรงเลยนะครับ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เก้ เทคมีเอาท์ ดอท โอ อาร์ จี นะครับ แล้วพบกับผมในเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ อ่าก็จบไปเรียบร้อยนะครับ ข้อแตกต่างระหว่างการสร้างรายได้แบบ Active Income แล้วก็แบบ Passive Income นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์นะครับ เพื่อนๆก็สามารถติดต่อกับผมมาโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หก สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ นะครับ หรือไม่นะครับก็ทักมาที่แฟนเพจผมได้เลยนะครับ ก็กดไลค์ก่อนนะครับ แล้วก็สามารถพูดคุยกับผมได้เลยนะครับ หรือไม่ก็อีเมลมาหาผมโดยตรงได้เลยนะครับ ชื่ออีเมล สุกรีโต แอท จีเมล ดอท คอม นะครับ ก็สำหรับบทเรียนวันนี้ผมก็ขอคุณขอขอบคุณมากเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามวิดีโอของผมนะครับมานะครับ ก็ ผมขอจบลงแค่นี้กันก่อนนะครับ สวัสดีครับ